กระบะฟอร์ดผ่อนถูก เงินเดือนหมื่นพัน 12,000 จังซี่ซื้อได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันผ่อนถูกแค่ 6,000 บาทตลอดสัญญา แล้วแต่งซิ่ง เครื่องเดิม มีเครื่องเสียงจัดเต็มพร้อม อ้าวเบิ่งรถเลย มีวัดบูทหนึ่งโต เลขไมล์ 160,000 กุญแจรีโมท 6 เกียร์ 6 สปีด แอร์โคตรเย็น เดี๋ยวเปิดเบิ่งด้านหลัง เปิดเบิ่งด้านหลัง นี่ เครื่องเสียงมีมาให้ มีตู้เครื่องเสียงพร้อมดอกมาเรียบร้อย เอาไปผ่อนถูกๆ 6,000 บาทตลอดสัญญา คิ้วล้อหล่อๆ กระบะไลเนอร์สวยๆ รถบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกา ถือว่าใช้ได้โอเค เอาไปผ่อนแบบสบายกระเป๋า บ่ต้องติดแบรนด์ บ่ต้องติดหรูนะครับ เอาแค่มันผ่อนสบายๆ นะครับ พี่น้องจ๋า นี่เลย แนะนำเลยกระบะฟอร์ดนะ กระบะฟอร์ด เครื่องยนต์ 6 สปีดนะ เกียร์ 6 สปีดด้วย ดู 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 6,000 ตลอดสัญญานะ เครื่องเดิมใส่แค่ท่ออันนี้เฉยๆ เปลี่ยนจากท่อยางเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน แล้วส่งฟรีถึงหน้าบ้าน แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟ 110 ไอ ป้ายแดงอีกหนึ่งคัน FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดไลค์กดแชร์เสี่ยยะแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ